สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะฮะสำหรับในที่ในช่องชัยดวงเฮงทุกท่านกันเลยนะครับเนาะหลายๆท่านนะฮะโชคดีกับในสูตรนี้เป็น3ตัวบนชุดเดียวนะครับนั่นแหละนะฮะที่ผมบอกว่าอย่าลืมนำไปตัดด้วยก็ตัดเข้าไปในที่ใน1001นะครับเนาะถ้าตัดไม่เข้าบางงวดก็มาในเลขเด่นอยู่นะฮะนี่เลขเด่นมาในเด่นบนอยู่เนาะนะครับนั่นแหละนะก็ถือว่า3ตัวนี้ก็ถือว่ามันเป็นหลักร้อยนะหลักร้อยก็ถือว่ามีในที่ในศูนย์นะครับมาดูในสูตรนี้ด้วยนะสูตรนี้ก็งวดที่แล้วหลุดนะงวดก่อนก็เข้าตรงๆอยู่นะครับเนาะก็จะมาดูในทั้ง2สูตรนี้นี่หลักหน่วยก็มาอยู่เนาะ7นะครับเนาะยังไงก็นะฮะอย่าลืมกดไลค์แล้วกันนะครับสูตรมาดูสูตร2ตัวสูตรนี้กันก่อนเลยนะฮะสูตร เลขลาวนะฮะ7/7สูตรนี้แล้วผลในงวดที่แล้วนะครับออกไปก็จะเป็นในที่ใน1 10นะครับแล้วก็37นะก็มาแค่ในหลักหน่วยนะฮะก็จะเป็นที่ใน7เนาะ งวดก่อนก็เข้านะฮะ ล่าสุดนะครับสำหรับในวันที่18วันศุกร์ที่18นะครับแล้วในสูตรนี้จะได้เลขไหนนะสูตรก็จะเอาผลในงวดที่แล้วมานะครับก็จะเป็นในที่ใน0 0 6 1 0แล้วก็37หลักหน่วยเป็น8 9 0เนาะหลัก10ก็ เหมือนเดิมนะฮะในงวดที่แล้วเนาะถ้ามันเจาะไม่เข้านี่ก็ เน้นเอาหลักหน่วยแล้วกันนะครับในเลขเด่น จับคู่นะครับเป็น8 8 8 9 8 0 9 8 9 9แล้วก็90นะครับเนาะงวดก่อนหลุดงวดนี้ก็ขอให้เข้าแล้วกันหรือจะเน้น890นะครับสลับในหลักหน่วยเนาะเนี่ยก่อนหน้านี้ที่มันเจาะไม่เข้าก็ตัวเด่นนี่ก็มาอยู่เนาะเนี่ยเด่น3ตัวมานะครับ1ตัวในครั้งก่อน นี่ก็มี6มี8มา6นะครับมา6เนาะนี่ลงว่าแรกนะครับ แต่ที่แน่ๆเน้น890แล้วกันนะครับหรือจะมาดูในตรงนี้นะครับว่ามันมี890ไหมในสูตรนี้นะครับ3ตัวบนชุดเดียวนะครับก็นั่นแหละนะก็อย่าลืมนำไปตัดด้วยนะงวดที่แล้วผลออกก็ไปที่1037นะก็ถ้าไปตัดนี่0110นะครับเนาะถ้างวดไหนไม่เข้านี่มันก็มาเลขวิ่งอยู่เนาะ ในสูตรนี้นะครับแต่3ตัวก็ลองติดไว้แล้วกันชุดเดียวเท่านั้นนะครับล่าสุดสำหรับในงวดของวันที่18นะครับเนาะวันที่18ในสูตรนี้ ชุดเดียวเท่านั้นนะฮะ6 6 0 2นะครับ 6 0 2 ก็อย่าลืมนำไปตัดนะฮะ60 หรือ 62 หรือ 02 นะครับหรือมันอาจจะนะครับมาเลขเด่น0นะฮะเพราะว่ามันมีในหลักหน่วยในสูตรนี้ด้วยนะมี0หรือจะเน้น0ในงวดนี้นะครับเนาะอ่ะนะฮะยังไงก็ขอให้ถูกนะฮะขอให้โชคดีแล้วกันงวดที่แล้วใครไม่ถูกนะครับงวดนี้ก็ขอให้ถูกโชคดีแล้วกันเลขวิ่ง3ตัวมา1ตัวแล้วก็ในสูตรศุกร์นะฮะ117นะจับคู่ในสูตรนี้นะฮะในงวดที่แล้วก็มาแค่ในหลัก10นะครับเนาะเสียดายหลักหน่วยไม่มานะมันออก6988นะในศุกร์ที่11นะฮะมาดูในสูตรนี้นะฮะทั้ง2สูตรเลยในสูตรที่18ว่าจะเป็นยังไงนะครับว่าจะเข้าไหมนะครับเนาะอ่ะมาดูในสูตรเลขวิ่งสูตรนี้กันก่อนนะครับเนาะนะครับ3ตัวมา1ตัวเนาะก็จะเอานะฮะในศุกร์ก่อนหน้านะครับนี่ หาศุกร์ที่10ก็เอาศุกร์13นะครับโดยที่เอาในหลัก ร้อยนะศุกร์ก่อนหน้านะครับ หลักร้อยบวกด้วยเลขคงที่6นะฮะ หลักร้อยบวกด้วยเลขคงที่6 6บวกกับ6ก็จะเป็นในที่ใน10 12เนาะ ก็เพิ่มแต้มนะครับแล้วก็ลดแต้มเนี่ยก็จะได้ในที่ในเลขเด่นกันแล้วนะครับสำหรับในวันที่20นะฮะหวยลาว20 มิถุนาลาวออกไปในที่ใน3 4 1 0 5 6นั่นแหละนะครับก็มาในที่1เนี่ย ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับก็หาศุกร์27ก็ศุกร์ก่อนแน่นะครับหลักร้อยบวกด้วยเลขคงที่6 0บวกกับ6ได้6เพิ่มแต้มไปเป็น7ลดแต้มมาเป็น5 5 6 7นะครับศุกร์ที่27นะฮะจะมีไหม5 6 7ผลที่ออกนี่ก็จะเป็นนะครับในที่6 4 4 7แล้วก็8 7นี่เห็นไหมครับก็มา7นี่มาบนมาล่างเลยนะนี่ก็มาล่าง2ศุกร์ติดๆนะฮะ เหมือนเดิมนะหาศุกร์ที่4กรกฎาคมนะครับก็เอา6นะฮะเลข6เนี่ยบวกกับหลักร้อย6บวกกันกับ7เป็น13นะครับเพิ่มแต้มไปเป็น4ลดแต้มมาเป็น2 2 3 4นะครับก็สำหรับวัน ศุกร์ที่4นะฮะก็ผลที่ออกก็จะเป็นในที่ใน6 8 7 9แล้วก็5 5 7อ่ะในงวดนี้ไม่มานะครับเนาะไม่มาก็ต้องตามต่อนะครับเหมือนเดิมเลยนะฮะก็เอาในที่ใน6บวกกับหลักร้อย6บวกกันกับ9เป็น15เพิ่มแต้มลดแต้ม4 5 6ในครั้งก่อนหลุดนะครับถัดมานะผลที่ออกก็จะเป็นในที่ศุกร์11นะก็เป็นที่ใน1 5 6 9แล้วก็8 8นี่นะฮะเห็นไหมครับก็มาล่างนะครับเนาะ ส่วนมากก็มาล่างเนาะ มาล่างอันนี้ก็มาล่างเหมือนกันเนาะ7 1มาล่างล่าสุดแสดงว่าศุกร์ที่18นะครับก็ต้องนำศุกร์ก่อนหน้านะครับในที่ในหลักร้อยบวกด้วยเลขคงที่6ร้อยคือ9เนาะ งวดก่อนก็เป็น9เหมือนกันนะก็เหมือนเดิมนะฮะก็เป็นในที่ใน4 5 6เนี่ย นะฮะผมว่ามีแน่นอนนะครับ4 5 6ในงวดนี้นะครับหลายๆสูตรก็ให้เลขนี้มาชนกันหรือจะมาดูในสูตรนี้นะฮะจับคู่เนาะสูตรนี้ศุกร์จับคู่นะฮะก็งวดที่แล้วไม่เข้านะมาแค่ใน6ถ้าไปดูเปรียบเทียบกันกับในตรงนี้5กับ6มันมี5กับ6นะครับลองดูว่าล่าสุดเนี่ยตรงนี้จะมี5กับ6มันจะชนกันอีกไหมนะถ้าชนกันก็มีโอกาสที่จะมานะครับเนาะศุกร์ที่18นะครับ กรกฎาคมก็หาในตัวเด่นในชุดแรกนะครับก็จะนำนะในที่ในหลักแสน หลักแสนหลักพันหลักร้อย แสนหนึ่ง บวกพันก็คือ6บวกหลักร้อยนะฮะก็จะเป็นในที่ใน9จะบวกกันนะครับก็1บวกกันกับ6ก็จะเป็น7 7บวก9เป็น16ก็สูตรบอกเพิ่มแต้มเนาะเพิ่มไปก็จะเป็น7เนี่ย นี่มันมีชนกันในที่ใน6นะ นี่วันนี้เน้น6เนาะ ส่วนจับคู่ในตรงนี้งวดที่แล้วตำแหน่งตรงนี้ไม่มานะครับไม่เข้าจับคู่ในตรงนี้ก็จะนำนะครับในที่2ตัวล่างนะ2ตัวจับบวกกันเนาะส่วนตัวที่จะมาจับเลยนะฮะก็จะนำนี่แหละนะครับหลักแสน หลักแสนหลัก พันหลักร้อยเนาะจับบวกกันนะครับเนาะงวดก่อนก็เป็นในที่ใน6บวกกันกับ7เป็น13 3บวกกัน9เป็น2ก็จะเพิ่มแต้มนะครับล่าสุดเนาะ1บวกกันกับ6นะครับเป็น7 7บวกกันกับ9นะครับ7บวกกับ9ก็จะเป็นในที่16นะ6ก็จะเพิ่มแต้มไปเป็น7 8 9เนี่ยได้2ชุดนี้มาจับคู่กันนะครับ โอเคนะฮะเนาะนี่แหละ จับคู่ก็6 6 6 7 6 8 6 9นะฮะ7 6 7 7 7 8หรือ79นะครับแต่ที่แน่ๆนั่นแหละนะฮะหวยในวันศุกร์เนี่ยนะครับมันก็ชนกันในที่ใน6นะฮะก็ เน้น6นะครับเน้น6เนาะวิ่งรูดฟัน6ได้เลยนะครับก็ดูสถิติย้อนหลังไปนะครับเนาะ ก่อนหน้ามัน เป็นเลขเบิ้ล ศุกร์ก่อนหน้าออกเบิ้ล มี5 6 0 1มี1มี1มี2นะฮะเนาะ ถ้าศุกร์ก่อนนะเป็นเลขเบิ้ลศุกร์ถัดมามักมี1มี2เลขเบิ้ลถัดมามี1 งวดก่อนศุกร์ก่อนมันเลขเบิ้ลนะครับ เนาะ ถัดมามันก็ต้องมี1มี2นะครับ ก็ฟัน4 5 6นะเลขเด่นตรงนี้ก็อย่าลืมติด1หรือ2แล้วกันนะครับผมมั่นใจว่ามีแน่นอนครับ1กับ2หรือ4 5 6หรือจะมาจับคู่กันก็ได้นะครับเนาะจับคู่ก็จะได้ในที่ใน4 1 4 1 4 2 5 1 5 2 6 1 6 2เนี่ย นะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับซึ่งมันก็เลขมันก็ออกใกล้เคียงนะเนี่ย79มา69เนาะรอบนี้จะมา6อีกไหมนะครับแต่ถ้า6กับ7มานี่น่าจะมีมายาวๆเนาะ ไม่6ก็7นะแต่ที่เนี่ยอาจจะเป็น6มาอีก เนี่ยมา6ครั้งก่อน69มันก็ออกเลขวนๆเดิมๆอยู่นี่แหละนะ ที่ผ่านมามี6ไหนบ้างก็มี68มาแล้วเนาะ68 61 64แล้วก็64นะเคยออก64ซ้ำกันอยู่65 69 68 61 64 46นะที่มันออกซ้ำกัน16ก็ออกซ้ำ16มาอีก ก็มันมีโอกาสที่จะออกซ้ำเลขเดิมเนาะ นี่56ออกมาครั้งหนึ่งแล้วก็ ล่าสุด69เนาะ เนี่ย6116มันออกซ้ำกันไป2ครั้งแล้วนะช่วงหลังๆนี้นะฮะแล้วก็6446ออกในงวดเดียวก็ถ้ามัน6มาอีกนี่มันน่าจะออกเลขเดิมนะครับ68ไหมหรือ65หรือ69นะครับเนาะหรือจะออก61มาอีกนี่ตามสูตรในตรงนี้หรือเป็นใน62นะครับเนาะอาจจะเป็นในที่ในเลขไหนจะมานะฮะก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นบางทีหวยออกมานี่ก็อาจจะไม่มีในนี้เลยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้สำหรับในสูตรเลขลาวนะฮะสูตรเลขลาวสูตรเลขวิ่งทั้ง2สูตรนะครับก็ขอให้ถูกโชคดีแล้วกันนะครับ สูตรเลขวิ่งนะ3หวยลาวเนาะแล้วก็สูตรเลขวิ่งสูตรจับคู่นะสูตร117นะฮะชอบสูตรไหนก็นำไปจับแล้วกันนะครับแต่ที่แน่เนี่ยแหละ6กับ7นะฮะ เข้าบ่อยนะเด่น2ตัวมา1ตัวนะครับตัวเจาะก็ขอให้มาแล้วกันนะครับสำหรับในหวยวันศุกร์หรืออาจจะลองนำไปเปรียบเทียบกันกับในสูตร2ตัวก่อนหน้านี้ก็ได้นะฮะในงวดที่แล้วสูตร3ตัวเม็ดเดียวเนาะไปตัดเข้า10นะครับชุดเดียวเนาะให้ไปนะครับ105เนาะก็ไปตัดเข้า10นะชุดเดียวเท่านั้นหรืออาจจะลองนำไปเปรียบเทียบกันกับในสูตรก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆร่ำรวยแล้วกันใครผ่านมาเห็นผ่านมาเจอคลิปนี้ขอให้โชคดีนะครับสุขหวยลาวพัฒนานะครับสำหรับในงวดของวันที่18และกันศุกร์ที่18หวยวันศุกร์ก็ขอให้มีความสุขกันทั่วหน้าเลยแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ